ถ่ายผ่านกระจกเลยนะป๊า ที่จะคือน้ำเชี่ยวขนาด ดู ต้นไม้ระเนระนาดมันโดนฟาดอะเนาะ บ้านตะเล็กนี่เหรอ
เนี่ย
โอ้ ยังน้ำยังขังอยู่ นี่อย่างปลาล้ำเหลือนี่ มันซาวลูกไหนไหมมันเหรอ โอ้ ตอนนี้ดู หน้าบ้านนี่โดนนี่เซาะเลยอะ ปูนเซาะหมดเลยอะ ดู อันเนี้ยโดนเซาะหมดนะ โอ้
ในบ้านเละหมด
เนี่ย ดู นี่เหรอ ในนี่เหรอ เหลือ
เฟืองนะ
เฟืองลูกไหนมา ผมพูดไว้พอกะ
อัปเดตล่าสุดสะพาน อ๋อ
โอ้ ฮะเนาะ
ฮาวมันหัก
เออ โอ้ นี่ตู้เย็นไข่ปิ๋วมานี่มันจะกะ ฮะ ตู้เย็น โต๊ะ อะหยังไข่ปิ๋ว โอ้ ไข่มันจอดรถขวางทางเข้าออก ว้า อะหยังนี่ โอ้ ขี้ทราย โอ้ บ้านป้าน้อง
ซาวป๋ายกั๋น
ยาย
มาหมดอะ ซาวป๋ายกั๋น เออ ฮะ
ตี้เสียบแบต
ปากกูแอด รถยนต์ไว้บันไดมัน
โอ้ ของป๊าก็เวิ้งไปอีกบานหนึ่งใช่ไหม หรือว่าไง มันภาพคือปิ๋วมาให้กันใจกะ อ๋อ ใจ ถูกหมด สถานการณ์หลังจาก
ดีนะรถเรา อ๋อ เขาค่ายเข้าห่มหมดเลย แม่ครูค่ายนั่นน่ะ